เรจิส โปรเกรส อดีตแชมป์ในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท 2 สมัยคัมแบ็ก โดยล่าสุดนั้นศึกมวยโลกที่ชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ ซึ่งจะมีทางออสการ์ ดูอาเต้ จะขึ้นชกกับทางเคนเนตซิมจูเนียร์เป็นคู่เอก และมีทางเรจิส โปรเกรส อดีตแชมป์ในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท 2 สมัย จะเป็นคู่รอง โดยเขาจะขึ้นชกกับทางโจเซฟ ดิแอซจูเนียร์จะมีการถ่ายทอดสดทางเดอะโซนสำหรับเรจิส โปรเกรส เขาเป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท 2 สมัย เขาจะขึ้นชกกับทางโจเซฟ ดิแอซจูเนียร์อดีตแชมป์ IBF โดยในไฟต์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทางโปรเกรสที่มีสถิติการชกชนะ 29 ครั้ง ชนะน็อก 24 ครั้ง เขาแพ้ 3 ครั้ง โปรเกรสหวังจะกลับมาคืนฟอร์มอีกครั้ง หลังจากพ่ายแพ้กับทางเดวินฮานี่และทางแจ็คแคทเทอรัล2ไฟต์ติดต่อกัน ขณะที่ทางดีแอซเจ้าของสถิติการชกชนะ 34 ครั้ง ชนะน็อก 15 ครั้ง เขาแพ้ 7 ครั้ง กำลังพยายามสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ หลังจากเขาชนะคะแนน 8 ยกเมื่อเดือนที่แล้วที่ติโฮนาซึ่งช่วยหยุดสถิติการแพ้รวด 3 ไฟต์ของเขาไว้ได้ ส่วนมวยคู่อื่นก็จะเป็นการพบกันระหว่างทริสตัน คันคอย กับทางคาริม แฮกเกสในศึกรุ่นครุยเซอร์เวทมีกำหนด 10 ยก ขณะที่ทางโจชัว เอ็ดเวิร์ดนักชกโอลิมปิกชาวอเมริกัน เขาจะพบกับทางเคแมนออดี้ในรุ่นเฮฟวีเวทมีกำหนด 10 ยกนั่นเอง